สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาดูน้องตัวเล็กของเราตกมันครับ เอ้ พ่อ ถึงตัวเล็กนะครับ แต่หนูจะเล่นน่ะ โอ้โห ดูตา ดูลูกตา นี่ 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 มีดำ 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 พ่อระวังนะพ่อ อย่า นี่ นี่ อย่าเล่นออกมาใส่หน้าพ่อนะลูกเอ้ย อันตราย อันตราย ช่วงนี้ อย่าทันรีบเข้าครับ <laughs> โอ้โห เล่นมันเลยครับ ถ้าเป็นตุ๊กตาป่านนี้ คงมุ่นแน่ๆ แหละครับผม ป่านนี้ถ้าเป็นตุ๊กตานี่มุ่นเลยแหละครับ นี่ นี่ ก็ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของช้างน้อยครับ ก็จะห้าวประมาณนี้นะครับผม ถ้าไม่ห้าวก็ไม่ดีนะครับผม ถ้าไม่ห้าว ถ้าห้าวๆ เจ้าของเราก็จะยิ้มได้นะครับผม ขอแค่น้องช้างเราได้เล่นสนุกสนาน พอควรเราก็ยิ้มออกแล้วนะครับ นี่ นี่ มา มาลูกมา อ๋อ จุ๊บจุ๊บเหรอ จุ๊บจุ๊บ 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 นี่ ตอนนี้ไม่ยอมครับ ตอนนี้ไม่ยอมนะครับ ขออีกหนึ่งรอบพ่อ ยิ่งกว่ามวยปล้ำครับผม อื้อหือ โอ้ ถ้าได้คู่มวยปล้ำมานี่น่าดูเลยครับผม น่าดูแน่ๆ เลยแหละครับผมว่า โอ้โห สุดๆ ท่าอะไรนี่ครับ มวยปล้ำเขาเรียกว่าท่าอะไรครับผม อะโด อีดง อีโด อีดง อีโดด อีดง นี่ นี่ ไปดูขาหลังดีกว่า คนชอบแกล้งขาหลังเลย เอาเล่นขาหลังโชว์หน่อยเหรอ โอ้โห ขาหลังครับ ไม่ใช่ขาหน้าครับ เออ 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 นั่นแหละ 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 เอา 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 นี่ โอ้ย ขาพับ โอ้ย เอาออกได้ไหมเนี่ย อ้วน อ้วนอะไรอ้วน โอ้โห ครับผม โอ้โห ถ้าอยู่คนเดียวต้องมัดสั้นๆ นะครับ เวลามีพวกคนอยู่เราก็จะปล่อยโซ่ยาวๆ นะครับผม เพราะว่ามัดไว้ในบ้านนะครับ กลัวมีเด็กมาเล่นนะครับ อ้วน อ้วนเอาไงอ้วน อ้วนเอาไงอ้วน อ้วน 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 เน่ เน่ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ